เฮ้ย นี่เราจะเปิดคลิปอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย วันนี้หญิงก็จะมาเล่น Black and White นะคะ โอ้ยอีลักกี้ หยุด เมื่อกี้หญิงไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ ไม่ได้พูดอะไรจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กับพวกแมวก่อนนะคะ
2 hours later.
รอจนหน้าผมจะไหม้แล้วครับ กว่าจะได้ กว่าจะได้ห้องแล้วก็ผมก็เจอตัว อะไรเนี่ย <laughs> สายช่วยเพื่อนนี้ ผมควรเอาตัวไหนไปดีครับ อีแพท ผมให้คุณเลือกใหม่ได้นะว่าคุณจะเล่นตัวนี้จริงๆ มีเวลาเลือกเยอะนะครับคุณแพท โอ้ยไม่อยากไล่เลย <laughs> ขาวดำปวดหัวกับสิ่งนี้ เอ๊ะ หรือจะเล่นแจ็คดี เอ๊ะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเล่นพี่ขาวดำนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราเก็บไม่หมดล่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น แต่ก็เล่นอยู่เลย <laughs> โอ้เราเกิดตรงเกอิชา ก็ว่าอยู่เสียงอะไร ไหนนะ ไหนนะ ใครคือรักแท้ของเรา คุณหมอ นั่นไง นั่นไง นั่นไงคือรักแท้ของเรา ไปเลย โดนก่อนทีนึง พับไม้ ง้างตี ตามสเต็ปค่ะ เก็บไว้ไปเปล่า เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้วิญญาณเข้าสิงนะคะ อย่าไปไอ้นี่อะไรมากค่ะ วิญญาณเข้าสิงค่ะ ดิฉันไม่ทำอะไรค่ะดิฉันไม่ทำอะไรจริงๆดิฉันไม่ทำอะไรเลย แต่ก็ไป เดินหาต่อนะคะ ดัก มีคนช่วยเพื่อน มีไทยด้วย
Nope.
โอ้ เอ้ย สตันนานด้วย โอ้โห โดนบุรี อีหมอ
Nope.
โอ้โห อีนายอีฟ อีนายอีฟ
Nope.
โอ้ย
Nope.
อีหมอ ไม่ให้ ช่วยเพื่อนเหรอมึง มึงมานี่เลย
I love you.
มึงมา มึง มา ช่วยเพื่อนเหรอ ไม่ช่วย นี่ จะเป็นคนใจดีก็ไม่ให้เป็นนะ อย่าให้เป็นคนใจร้ายก็ไม่บอกเลย ช่างมันนะคะ เราจะเอาอีหมอค่ะ อีหมอต้องตายค่ะ นี่ฉันเห็น นี่ฉัน
Nope.
แจกแผลค่ะ อีนายยีมันลุกมาแล้ว โอ้ย โอ้ย เหลือมึง จะรอช่วยเหรอ ไม่ให้ช่วย โอ้ย
Nope.
โอ้ย กูเอาไว้แล้ว นี่ ช่วยไม่ทันหรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเดินล่านะคะ แถวนี้โหมันขึ้น แถวนี้มันมีคนดุ แถวนี้มันดุมาก มีคนขึ้นรถไฟไปเหรอ เพื่อไม่ให้เสียหายอะตามไปดีกว่า ตามไปดีกว่า ตาม ฉันได้ยินเสียงคน <laughs>
Denied.
ได้ด้วย อีแพทมึงตาย มึงตาย จังหวะนี้นายอีฟต้องมาช่วยแล้วนะคะ เราจะได้ตีเบิ้ลเขา รวยปี๊บค่ะรวยปี๊บ นั่นไงเขามาแล้ว เปลี่ยนร่างก่อน จังหวะนี้นายอีฟต้องมาแล้ว หน่อย เบื่อแมลง มันไปไหนแล้ว ฮะ จุกเหรอ อ้าวเรารถชน รถชน ไอ้ไปไหนโอ้ย รถชนทีถึงกับมึนหัว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้วไปอ้าว ไปไหน กลับมานี่มึงกลับมานี่จะไปไหน กูไม่ให้มึงไป มึงจุกเก่งเหรอจุกเก่งเหรอ ขึ้นบ้าน แล้วเราจะง้างตี ตีไม่โดน ฮะ สวรรค์ทรงโปรด สวรรค์ ทรงโปรด เดี๋ยวนะอีกก็ล้มนะคะ โอ้เป็นไปได้ยังไง กูเก่งเกินไปค่ะ เล่นแม็กไว้เก่งเกินไปค่ะไม่ได้ชมตัวเองนะคะ ไม่ได้ชมตัวเองจริงเลยไม่ได้ชมตัวเอง มันก็แค่ฟุกนะ นายอีฟหายไปไหน มันโดนรักษาอยู่ไอ้ หลอกล่อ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  ตายพวกงตาย โอเคนะคะ เฮ้